สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะ ที่เข้ามาชม ในช่อง YouTube ของผมในขณะนี้ นี่เป็นช่อง YouTube ของ Arjarn Wanchai ซึ่ง เพิ่งจะทำนี่เป็นชุดแรกเป็นตอนแรกเป็น EP แรก นะครับเป็นเรียกว่าเป็น episode ที่1นั่นเอง นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนทำนายไพ่ยิปซี หรือที่เราเรียกกันว่า Tarot Card ไพ่ยิปซีมันเป็นไพ่ที่มีความมหัศจรรย์และมีความแม่นยำ ค่อนข้างจะดี ผมเห็นใน YouTube ก็มีสอนกันมากมายหลายตำราหลายวิชาหลายอาจารย์ แต่ผมเห็นดูแล้วเนี่ยรู้สึกจะแปลกประหลาด ของผมอาจจะไม่เหมือนอย่างเขาทั่วๆไป ของเขาอาจจะเน้นไปเรื่องสิ่งมหัศจรรย์อภินิหารและเป็นปาฏิหาริย์แต่ของผมมักจะเป็นวิทยาศาสตร์ ท่านทุกคนก็สามารถที่จะเรียนได้ บางคนบอกว่าท่านคิดจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซี จะต้องมีดวงที่จะเป็นหมอดูถึงจะเรียนได้อันนี้ ขอบอกเลยว่าไม่จริงครับ ทุกๆคนสามารถเรียนได้และสามารถเป็นหมอดูได้ทุกๆคนครับ ผมเน้นย้ำนะครับเป็นได้ทุกๆคน และหากว่าท่านสามารถติดตามรายการนี้ท่านเรียนตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งในเรียนในการเรื่องความหมายและการเรียงไพ่และการทำนายถ้าท่านเรียนตามไปเรื่อยๆติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆท่านก็จะสามารถเป็นนักทำนายไพ่ยิปซีคนหนึ่ง ท่านสามารถที่จะพยากรณ์ให้ตัวเอง ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรครับ ทำเป็นอาชีพเสริมแล้วต่อไปจะทำเป็นอาชีพเป็นหมอดูไพ่ยิปซี ก็ไม่น่าจะแปลกอะไรแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นไปได้ง่ายๆไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ ครับ <coughs> เราก็จะกล่าวขานถึงไพ่ยิปซีก่อน ไพ่ยิปซีเนี่ยมีทั้งหมด 78 ใบ แต่ก่อนเริ่มแรกเนี่ยมันมีไพ่ชุดใหญ่เราเรียกกันว่าไพ่ชุดใหญ่แปลว่า Major Arcana มันมีอยู่22ใบ ในภายหลังก็มีเพิ่มเติมเข้ามาอีก56ใบ รวมทั้งหมดเป็น78ใบ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เรามาคิดดูที่มันจะต่างกับไพ่ป๊อกเล็กน้อยไพ่ป๊อกเนี่ยเขาจะคัดเอาตัว ตั้งแต่2 3 4 5 6ออกเหลือแต่7 8 9 10แจ็คแหม่มคิงแล้วก็เอส ซึ่ง8ตัว8 4 32ไพ่ป๊อกก็จะมี32ใบ แต่ที่ไพ่ยิปซีก็จะมี78ใบก็จะมากขึ้นมาอีกหน่อยบางท่านก็บอกมัน78ใบนะกว่าจะจำได้หมดมันก็คงจะยาก ท่านอย่าไปคิดว่ายากนะครับไพ่ยิปซีมันไม่ยากหรอกครับบางครั้งเทคนิคมันเล็กๆน้อยๆเอาอย่างนี้ครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยสอนลูกศิษย์มานะครับ ลูกศิษย์ผมนะ เรียนแค่9 ชั่วโมงเองครับ เขาสามารถจำได้หมดและทำนายได้หมดแล้วเขาไม่เรียนอีกแล้วครับ มันประมาณ8 ชั่วโมงครึ่งโดยไม่ถึง9 ชั่วโมงดีแล้วเขาไม่เรียนแล้วครับแล้วเขาก็เป็นเลย แล้วเขาก็สามารถทำนายได้เพียงแต่ว่าไพ่ยิปซีเนี่ย ถ้าว่าเราเรียนแล้วเราทิ้งไปนานๆนะเราก็อาจจะหลงลืมไปทำให้เราทำนายยากขึ้น นะเพราะฉะนั้นถามว่าเราเรียนติดต่อกันไปเรื่อยเรายังมีการทำนายอยู่เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องทำนายทุกวันครับแต่มีทำนายเดือนหนึ่ง2 เดือนทำนายครั้งอะไรอย่างนี้ก็ท่านก็ไม่ลืมครับ มันก็ติดตัวเราไปตลอดชั่วชีวิตยามมีปัญหาเราก็สามารถทำนายให้ตัวเราเอง ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด หรือยามเวลานั้นเราคิดจะทำงานเป็น ทำงานเสริมเป็นงานอดิเรก ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆไม่ยากอะไรเลย ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน เริ่มจากการที่มาเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่หนึ่งนะของไพ่ชุดใหญ่ ซึ่งมีอยู่22ใบไพ่ชุดเล็กนะเขาเรียกว่า Minor Arcana มีอยู่56ใบ แต่นี้เราจะมาเรียนไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่หนึ่งก็คือไพ่ใบนี้แหละครับ นี่นะไพ่ใบที่หนึ่งก็คือไพ่ใบนี้แหละครับ ไพ่ใบนี้คืออะไรไพ่ใบนี้นะเรามาดูดิครับ ไพ่ใบนี้ ในรูปภาพจะเห็น ผู้ชายแต่งตัว ด้วยผ้าแพรพัน มีไม้เท้า ค้อนอยู่ที่บ่าข้างขวาที่ปลายไม้เท้าก็มีห่อผ้าอยู่ นั่นแสดงว่าเป็นสัมภาระสำหรับการเดินทาง แสดงว่า พ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็ยังมีหมาอีกตัวหนึ่งตามมาอยู่ข้างหลัง แสดงว่าพ่อหนุ่มคนนี้กำลังจะเดินทางออกไปท่องเที่ยว ไปสู่โลกกว้าง นะ ไพ่นี้ชื่อว่า The Fool เป็นหมายเลขศูนย์แม้จะเป็นไพ่ใบที่หนึ่งแต่เป็นหมายเลขศูนย์นะครับ นะแต่ว่านั้นไพ่วันนี้ก็มีความหมายบอกถึงว่า จะมีการ เริ่มต้นงานใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆหรือไปยังสถานที่ใหม่ๆหรือสถานที่ที่แปลกใหม่ แต่อย่าลืม <coughs> ยังมีความสำคัญอย่างนี้ที่ต้องระมัดระวังพอเจ้าหนุ่มคนนี้เดินทางอย่างกระหยิ่มยิ้มจ้องเชิดหน้าโดยไม่ได้ตระหนักเลยว่าตัวเองกำลังเดินมาถึงหน้าผาอีกสองก้าวก็จะตกพลัดตกหน้าผาแล้วเขายังไม่รู้สึกตัวเลยไพ่ใบนี้เตือนให้ฟังเตือนให้เรารู้ว่าการกระทำสิ่งใหม่ๆจะเริ่มสิ่งใหม่ๆอะไรขึ้นมาเราต้องทำด้วยความรอบคอบสุขุม มิฉะนั้นแล้ว เราจะกลายเป็นคนโง่เหมือนอย่างชื่อไพ่ที่ว่า The Fool ซึ่งแปลว่าคนโง่นั่นเอง ครับนี่เป็นความหมายของไพ่ใบที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ใบที่สองคืออะไร นี่ครับไพ่ใบที่สองมาแล้ว ไพ่ใบที่สองนี้เป็นไพ่ The Magician Magician ถ้าแปลตรงตัวนะครับก็หมายถึงว่า อะไร ผู้วิเศษนักมายากล เราจะเห็นว่ามือหนึ่งเขาถือไม้พองชี้ขึ้นบนท้องฟ้า มือซ้ายชี้ลงดิน ที่บนหน้าเขานั้นมันมีโต๊ะบูชาอยู่อันหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยไพ่ถ้วยซึ่งเป็นไปด้วยถ้วยเหรียญถ้วยแทนเรื่องราวแห่งความรักเหรียญแทนที่เรื่องราวแห่งเรื่องการเงิน ไม้เท้าแทนเรื่องราวแห่งการงานดาบเป็นแทนเรื่องราวแห่งอุปสรรคทั้งปวง แสดงว่าผู้วิเศษท่านนี้ท่านสามารถที่จะดลบันดาล ในสิ่งที่ไม่ดีให้กลับเป็นดีได้ในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นคำว่าผู้วิเศษ หรือว่า นักมายากลนะ ก็หมายความนึกเป็นผู้วิเศษที่สามารถดลบันดาลให้เราได้สิ่งดีๆได้ ใครได้ใบนี้ก็หมายความว่าเราจะมีตัวช่วยตัวช่วยนี่อาจจะเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือเรา แต่ถึงแม้จะไม่มีใครช่วยเหลือเราก็คล้ายๆกับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยมาช่วยเกื้อหนุนเราอันนี้ไม่ได้อภินิหารนะ หมายถึงว่าพูดถึงว่ามันจะเป็นไปลักษณะนั้นว่าเหมือนอย่างก็มีเหตุจะทำให้เรามีสิ่งที่มาเป็นคนมาช่วยเหลือแนะนำเกื้อกูลทำให้เหตุการณ์เหล่านั้นมันดีขึ้นมาได้ นะนี่คือไพ่ใบที่สองแต่เป็นเลขหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วมาดูไพ่ใบที่สามซึ่งเป็นเลขที่สองเราสังเกตว่าไพ่เลขของเลขโรมันอักษรโรมันอยู่ทางนี้นะครับนี่เลขสองแต่เป็นไพ่ใบที่สามครับนะ เลขสองแต่เป็นไพ่ใบที่สาม เราต้องรู้ว่า <coughs> ไพ่นี้ เป็นไพ่รูปผู้หญิงใส่ คนทั่วๆไปที่สอนไพ่ยิปซีเขาจะเรียกว่าราชินีพระจันทร์ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับคำว่าราชินีพระจันทร์เขาเห็นว่าที่หน้าผากนั่นที่หัวนะสวมหมวกสวม แล้วก็มีรูปเป็นวงกลมคล้ายๆกับพระจันทร์นั่นเองแต่ความจริงไม่ใช่หรอกครับ ในนี้นะครับ ก็คือ The High Priestess The High Priestess เนี่ยมันเป็นเรื่องประหลาดครับ Priest นั่นแปลว่าพระครับ แต่ไม่ใช่เป็นพระไทยนะครับหมายถึงพระฝรั่งนะ พระฝรั่งนะเราเรียกว่า priest ไม่เรียกว่ามัง นะแต่นี่เป็น priestess priestess ก็คือเป็นพระผู้หญิง อย่าลืมครับเป็นพระผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีหรอกครับในของประเพณีของฝรั่งเขานะของชาวตะวันตก เพราะนั่นมันถึงเป็นเรื่องผิดปกติธรรมดา ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเป็นเรื่องที่เป็นความลับเป็นเรื่องที่ไม่เปิดเผย นะเพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีเรื่องนี้มีความหมายอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าพระนี่เป็นราชินีพระจันทร์ไม่ใช่ราชินีที่ไหนเลยมันเป็น priestess ซึ่งเป็นพระผู้หญิง คำว่า high priestess หมายถึงว่าเป็นพระที่มีศักดิ์สูงด้วยมีศักดิ์มีฐานะ ในทางพระนะสูงด้วยแต่เป็นผู้หญิงเท่านั้นเองซึ่งมันไม่มีหรอกครับ ของฝรั่งเขาก็ไม่มีของไทยเราก็ไม่มีพระไม่มีภิกษุณีชั้นสูงไม่มีภิกษุณีชั้นระดับพระครูหรอกครับไม่มี นะเพราะเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องลึกลับไม่เป็นไปตามปกติไม่เป็นธรรมชาติ นะไม่เป็นไปตามธรรมชาติเป็นเรื่องที่ผิดปกตินั่นเองครับใครได้ใบนี้ต้องระวังไว้หน่อยครับนั่นใบที่3แล้วมาดูใบที่4ครับ ใบที่4นี่แต่เป็นหมายเลขที่3นะครับ หมายเลขที่3เราสังเกตนี่ไพ่ไอ้สัญลักษณ์ของไอ้อักษรโรมันเลขโรมันนะครับ ไพ่ใบที่4แต่ว่าเป็นเบอร์ที่3ชื่อว่า The Empress The Empress หมายถึงว่าจักรพรรดินี <coughs> จักรพรรดินีมันก็มีสม เป็นจักรพรรดินีก็ต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมีทรัพย์สมบัติ ที่คงที่ไม่ได้ยากจนทุกอย่างก็อยู่ในสภาพที่ดีใครได้ใบนี้ก็ถือว่าดี <coughs> ขอโทษนิดหนึ่ง ใครได้ใบจักรพรรดินีแสดงว่าเราจะมีฐานะการงานการเงินที่มั่นคง เพราะเป็นจักรพรรดินีสูงส่งมีอาจจะมีทั้ง <coughs> บริวารเยอะแยะไปหมด ได้ใบนี้ก็ถือว่าดีทั้งแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินทุกอย่างก็มีพร้อมหน้านั่นเองนะครับเพราะนั้นไพ่จักรพรรดินีก็ถือเป็นไพ่ดี ต่อไปเราจะมาดูถึงไพ่ใบที่ 4แต่ว่าเป็นใบที่5นั่นเองไพ่หมายเลข4แต่เป็นใบที่5เราจะสังเกตดูนะครับ ไพ่ ไอ้อักษรโรมันอยู่ทางนี้นะครับ1อยู่ข้างหน้าตัว V นะแสดงว่า1ไปลบตัว V นะครับตัว V เป็นหมายเลขตำแหน่งที่5 1ไปลบ1อยู่ข้างหน้าขีด1อยู่ข้างหน้าแสดงว่าต้องลบเหลือ4ครับเป็นหมายเลข4แต่เป็นใบที่5เป็น The Emperor The Emperor หมายถึงว่าจักรพรรดิครับจักรพรรดินี่ก็เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกับจักรพรรดินีคือเป็นจักรพรรดิอ่ะมันทุกอย่างมันต้องย่อมสมบูรณ์อยู่แล้วทั้งทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองความมั่นคงในชีวิตนะครับทุกอย่างก็จะสมบูรณ์นั่นแสดงว่าถ้าใครได้ใบนี้ย่อมจะเป็นดีนั่นเองหมายความว่าเราจะมีทรัพย์สินไม่ได้ขาดเหลือนะไม่ได้ขาดเหลือเรื่องทรัพย์สินเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะมั่นคง เพราะนั้นได้ใบนี้ก็ถือว่าดีนั่นเองครับ เราก็ดูต่อไป ต่อไปไพ่ใบที่5เป็นใบที่6แล้วครับแต่หมายเลข5เป็นใบที่6หมายเลข5อักษรโรมันนี่นะครับหมายเลข5แต่เป็นใบที่6ใบที่6นี้ ชื่อ The Hierophant Hierophant เราจะเรียกกันว่าเป็นไพ่พระสังฆราชก็แล้วกันเพราะว่าง่ายดีเพราะไพ่นี้เป็นไพ่รูปพระ นะเป็นไพ่พระสังฆราชเรียกง่ายดีใครได้พระสังฆราชนี้ก็แสดงว่าเป็นท่านมีบุญญาธิการได้ไพ่พระมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับผู้วิเศษนั่นแหละครับ ซึ่งพระเนี่ยสามารถจะดลบันดาลให้เรานะมีอิทธิฤทธิ์มีคาถาอาคมที่จะดลบันดาลให้เราถ้าเราได้ใบนี้ก็เปรียบเหมือนเราได้ตัวช่วย ในการว่าจากสิ่งที่ไม่ดีก็ทำให้ดีขึ้นได้จากสิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จก็จะสำเร็จขึ้นมาได้มีผลขึ้นมาได้เพราะด้วยความช่วยเหลือของพระ นะซึ่งอาจจะมีคนช่วยหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โน้มน้าวใจให้เป็นเรื่องเกิดขึ้นอย่างนั้นก็ได้แต่อาจจะมีคนช่วยก็ได้โดยส่วนใหญ่แล้วจากประสบการณ์มักจะมีคนช่วยมากกว่า เพราะฉะนั้นใครได้ใบนี้ก็หมายถึงว่าได้ตัวช่วยที่ดีอาจจะมีคนทั้งคนช่วยหรือไม่มีคนช่วยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล ให้มีความเป็นไปในทางที่ดีแก่ตัวเจ้าของชะตานั่นเอง ครับเพราะนั้นไพ่ใบที่5นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับ เราก็ดูต่อไปครับ ต่อไปในไพ่ใบที่6ครับ ไพ่ใบที่6นะครับ The Lovers The Lover เราจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งรูปผู้ชายผู้หญิงที่เปลือยกายอยู่ แล้วก็มีเทพเจ้าอยู่ข้างบน ไพ่ใบนี้นะ The Lover แปลว่าคู่รัก คู่รักเนี่ยความจริงไม่ได้ความหมายถึงว่าคู่รักธรรมดาใครได้ใบนี้ ถ้าในเรื่องความรักมันก็จะหมายถึงว่าเราจะพบคนที่ถูกใจ พบคนที่ใช่ที่ถูกใจเรา นะถ้าเป็นเรื่อง อื่นๆก็หมายความเราจะได้พบกับสิ่งที่เราพอใจที่เราถูกใจในสถานะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดี นะดีสำหรับในทุกๆเรื่อง นะเพราะไพ่คู่รักเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่ามันเนี่ยเราเจอสิ่งที่ถูกใจแล้วหรือเจอคนที่ถูกใจแล้วคนที่ใช่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือไพ่ The Lover คือไพ่ใบที่6แต่ว่าเป็น ไพ่หมายเลข6แต่ว่าเป็นใบที่7ครับแล้วเราก็มีความหมายดีถ้าใครได้ใบนี้ก็ถือว่าดีเราจะพบสิ่งที่เราถูกใจที่เราพอใจ นะสิ่งที่เราพบแล้วเป็นสุข เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะถือว่าดีต่อเรานั่นเอง มาเรามาดูไพ่ใบต่อไปกัน ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่หมายเลข7แต่เป็นใบที่8นะครับ ไพ่เลข7แต่เป็นใบที่8เราสังเกตว่าดูไพ่หมายเลขของไพ่ไอหมายเลขของอักษรโรมันเลขโรมันนะครับ ไพ่หมายเลข7แต่เป็นใบที่8ชื่อว่า Chariot The Chariot เนี่ยมันเป็นรถศึกของพวกโรมันถ้าใครเคยดูหนังสมัยโรมันสมัยถึงเรื่องของอะไรอย่างเช่นเฮอร์คิวลิส เบนเฮอร์อะไรพวกนี้เราจะเห็นว่าเมื่อพวกโรมันมันขี่รถศึกรบสู้กันเนี่ยสังเกตไหมเนี่ยเป็นนักรบโรมัน นะที่ใส่ชุดเกราะแล้วก็ขึ้นไปรถ ลากเล็กๆนี่แหละเพื่อไปต่อสู้กัน รถเล็กๆนี่เราเรียกว่า Chariot นั่นแสดงว่าชีวิต ใครที่ได้ใบนี้หมายถึงว่าชีวิตจะต้องดิ้นรนต่อสู้ ต้องมีความเข้มแข็ง ในไพ่ใบนี้ ยังไม่ได้บอกแค่การต่อสู้อย่างเดียว ยังบอกให้เรารู้ถึงว่า เราสมควรจะต้องมีความเข้มแข็งต้องมีความอดทน รู้จักอดทนอดกลั้น นะเพื่อรอจังหวะรอโอกาส นะ ไม่ใช่หมายความว่าจะมาต่อสู้อย่างเดียวเราต้องต่อสู้กับความรู้สึกภายในเราที่ เราร้อนใจแล้วเราไม่อยากจะรอแล้วแต่เขาขอว่า เราจงรอด้วยความมั่นคง รอด้วยความใจเย็นรอด้วยความอดทนไม่กระวนกระวาย เพราะนั้นไพ่ใบนี้ไพ่ Chariot จะบ่งบอกถึงว่าให้เรา อดทนเข้าไว้ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นให้เราอดทนเข้าไว้เยอะๆ ครับนี่เป็นไพ่ใบที่8หมายเลข7นะครับ เราเดี๋ยวมาดูต่อไป <coughs> ไพ่หมายเลขที่8แต่เป็นไพ่ใบที่9แล้ว เป็นไพ่ใบที่9แล้วแต่ว่าเป็นหมายเลขที่8สังเกตดูนะครับหมายเลขที่8เนี่ยเลขอักษรโรมันเลขที่8ไพ่ใบนี้นะครับเราจะดูว่า ไพ่ใบนี้ชื่อว่า strength strength แปลว่าพละกำลัง เราจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะครับกำลังอ้าปากสิงโตจับง้างปากสิงโตอยู่นะข้างบนศีรษะก็มีรูป infinity อยู่นั่น แสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีพละกำลังมากตรงกับคำว่า strength จริงๆแต่ความจริงก็ไม่ได้หมายความว่ามีพละกำลังมากอย่างเดียวไพ่ใบนี้ยังบอกว่าแม้ท่านจะมีความเข้มแข็งมีความโดดเดี่ยวเข้มแข็ง แต่ว่าทุกอย่างท่านจะต้องอดทนรอ รอจนถึงเวลาที่จะดีไม่ใช่ว่าท่านรอด้วยความเหนื่อยหน่ายท้อแท้หรือแบบ คำว่ารอไปแบบว่าแบบสังกตายของชีวิตอย่างนั้นนะไม่ได้หรอกท่านจะต้องรอด้วยความอดทนด้วยความมุ่งมั่นเพื่อรอว่าสิ่งที่ดีจะได้ผ่านเข้ามาในชีวิต นะไม่ใช่รอแบบสังกตาย ไปแบบขอไปทีท่านต้องรออดทนรอด้วยความมีสติมีความเข้มแข็ง จงรอไว้ตั้งใจรอไว้ให้ดี ครับนี่เป็นไพ่ใบที่9เป็นหมายเลข8แต่เป็นใบที่9นั่นเอง ครับ แล้วเรามาดูต่อไปใบต่อไป <coughs> ใบต่อไปนะครับ เป็นใบที่9ไอ้เป็นหมายเลข9แต่เป็นใบที่10หมายเลขเนี่ยหมายเลข9ครับแต่ว่าเป็นใบที่10นะ ไพ่ใบนี้ชื่อว่า The Hermit The Hermit คืออะไร The Hermit ก็คือฤาษี เพราะนั้นว่าเมื่อฤาษีคืออะไรฤาษีคือผู้อยู่สันโดษครับ นะผู้อยู่สันโดษอยู่กลางป่ากลางเขาครับสังเกตไหมมือหนึ่งจุดตะเกียงไม่มีต้องใช้ไฟฟ้าครับ นะมือซ้ายถือไม้เท้ามือขวาถือตะเกียงเดินทางโดยใช้ตะเกียงอยู่การเป็นอยู่โดยใช้อยู่แบบฤาษีอยู่แบบโบราณนะ แบบคนโบราณ นะครับไม่ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอยู่แบบฤาษีไปวันวันหนึ่งเพราะนั้นความก้าวหน้าไม่มีครับเป็นฤาษีจะมีความก้าวหน้าอะไรความก้าวหน้าในด้านการเงินไม่มีความก้าวหน้าในด้านการงานไม่มีความก้าวหน้าในความรักไม่มีเพราะนั้นชีวิตไปเรื่อยๆเป็นชีวิตที่ราบเรียบอย่างนั้นเองไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลงไม่มีไปเรื่อยๆ เฉยๆนั่นแสดงว่าชีวิตในช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เป็นไปอย่างเรียบๆนะเป็นไปเหมือนฤาษีก็คือไม่ดีขึ้นไปกว่านี้แล้วก็ไม่เลวร้ายไปกว่านี้ นะ จะบอกว่าเลวเหตุการณ์จะเลวร้ายไปกว่านี้ไม่ก็ไม่ จะแย่ไปกว่านี้ไหมก็ไม่แย่จะดีกว่านี้ไหมก็คงจะไม่ดีกว่านี้ใช่ไหมชีวิตของฤาษีอ่ะมันก็มีเป็นไปเรื่อยๆแบบนี้เองเคยเป็นมายังไงก็เป็นอย่างนั้นถ้ายามมาไม่ดีมายังไงมันก็ยังเป็นไม่ดีอย่างนั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก ตอนนี้เรามาถึงไพ่ใบที่10หมายเลข9แต่ถึงใบที่10เราก็จะเริ่มรู้กันแค่นี้ ตอนนี้ก็อาจจะเอาสักแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้นะ ระยะเวลาขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้ว ก็ วันนี้ก็จะจบลงแค่นี้ก่อนนะครับอยู่ที่ ใบที่หมายเลข9ใบที่10 The Hermit ซึ่งเป็นฤาษีนะครับ อยากจะขอให้ท่านนะ ช่วยติดตามกดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแล้วท่าน จะไม่พลาดใน EP ต่อไปและ